สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานนะคะ กลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตามคำเรียกร้องค่ะ เจนได้นำตำแหน่งของทางแม่บ้านรับด่วนอีกด้วย มีอาหารกลางวัน แล้วก็งานดีเงินดีมาฝากกัน ก็ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ และที่สำคัญเลยนะคะ ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาคอมเมนต์ยาดีนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเจนท้องเสียหนักเลยนะคะ ก็มีหลายคนมาคอมเมนต์บอกวิธีการแก้ยังไงนะคะ ให้มันอาการดีขึ้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เจนได้นำงานของทางโครงการโอโซนวิลล่าภูเก็ต เพราะว่ามี พี่น้องนะคะมาคอมเมนต์เกี่ยวกับงานภูเก็ต อยากให้หางานแถวภูเก็ตบ้างนะคะ วันนี้เจนเลยทำตามคำเรียกร้องค่ะ โดยการนำตำแหน่งงานของแม่บ้าน ประกาศรับด่วนด้วยนะคะ ของโครงการโอโซนวิลล่าภูเก็ตมาฝากกัน โดยครั้งนี้นะคะ ทางโครงการเองประกาศรับสมัคร 5 อัตราค่ะ รายได้นะคะก็ตามตกลงกับทางโครงการเอง ซึ่งลักษณะงานนะคะก็มีหน้าที่ทำความสะอาดส่วนกลางของโรงแรม แล้วก็งานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย คุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ต้องการคนที่ขยันซื่อสัตย์ตรงต่อเวลา แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานด้านโรงแรมจะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ขอคนที่มีความรับผิดชอบ และอดทนต่องานนั่นเอง ก็ที่สำคัญเลยนะคะ ต้องตรงต่อเวลาในการทำงานค่ะ สถานที่ปฏิบัติงานนะคะ เจนลืมบอกไปก็คือเกริ่นไปแล้วข้างต้นบอกว่าจะอยู่แถวภูเก็ตนะคะ สวัสดิการของที่นี่ก็จะมีวันหยุดประจำสัปดาห์ให้ มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ 13 วันต่อปี มีวันหยุดพักผ่อนประจำปี 6 วันนะคะ แล้วก็มีอาหารกลางวันให้ด้วย มีชุดยูนิฟอร์มด้วย แล้วก็สวัสดิการต่างๆ ก็ตามตกลงกับทางโครงการเองเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากสมัครในตำแหน่งนี้นะคะ วิธีการสมัครสามารถเดินทางไปสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทได้เลย หรือว่าจะสมัครผ่านทาง อีเมลของทางบริษัทนี้ได้นะคะ คือว่าโครงการนั่นเอง สามารถเดินทางไปสมัครตามโครงการนะคะ โครงการโอโซนวิลล่าภูเก็ตนะคะ จะตั้งอยู่ที่เลขที่ 90/56 หมู่ที่ 2 ตำบลปากครอกนะคะ อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตค่ะ ใครที่อยู่แถวนั้นหรือว่าอยากได้งานแถวนี้นะคะ ก็ลองไปสมัครที่นี่กันดูนะคะ หรือว่าใครนะคะต้องการให้เจนหางานประเภทไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้ามีเห็นไหมคะว่ามีเพื่อนๆมาคอมเมนต์เกี่ยวกับงานภูเก็ต ถ้ามีปุ๊บเจนก็จะรีบมาอัปเดตให้ทันทีค่ะ หรือว่าใครนะคะ อยากพูดคุยอะไรกับเจน อยากให้กำลังใจอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ